สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยทั้งหมด 9 เล่มนะคะ มาดูความยาวของมีดแต่ละเล่มกันค่ะ มาดูเล่มที่ 1 นะคะ เล่มที่ 1 จะยาวอยู่ที่ 8.9 นะคะ ใบกว้างจะอยู่ที่ 2.2 สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6.2 นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 15 นิ้วค่ะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ งานหนักลุยได้เลยนะคะ ทางร้านทดสอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เล่มที่ 2 ค่ะ ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 12 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.2 นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะยาวอยู่ที่ 18.2 นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 3 นะคะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 12.4 ใบกว้างอยู่ที่ 2.5 สันหนา 6 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ตัวนี้ เล่มที่ 4 ค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 2.4 สันหนา 6 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.2 นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 5 นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12.3 ใบกว้างอยู่ 2.6 สันหนา 6 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.5 นะคะ ปล่อยออกนะคะอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 18.7 นะคะ เล่มที่ 6 ค่ะ เป็นลายดอกไม้นะคะตัวนี้ ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 12.2 นะคะ ใบกว้างอยู่ 2.5 สันหนา 6 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 18.3 นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 7 นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 10.8 ใบกว้างอยู่ที่ 2.5 สันหนา 6 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.2 นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 8 นะคะ จะเป็นชุดไม้พยุงนะคะ พร้อมฝักนะคะตัวนี้ ใบยาวของมีดจะอยู่ที่ 9.4 นะคะ ใบกว้างอยู่ 2.6 สันหนาอยู่ที่ 6 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ พร้อมฝักนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ 1,500 นะคะ ถ้าเป็นงานสั่งจะอยู่ที่ 2,000 นะคะ วันนี้ปล่อยออกที่ 1,500 ค่ะ เล่มสุดท้ายนะคะ เล่มที่ 9 จะเป็นใบมีดตลับลูกปืนนะคะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.2 สันหนาจะอยู่ที่ 6 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นชุดไม้พยุงค่ะ เป็นใบมีดตลับลูกปืนนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นงานสั่งจะอยู่ที่ 2,500 นะคะ วันนี้มาปล่อยออกอยู่ที่ 1,800 ส่งฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจทักแชทหรือแอดไลน์หรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือ ติดต่อแอดไลน์ได้นะคะ ดูกันชัดๆนะคะ 1,800 ส่งฟรีนะคะ
ตำพริกป่นมาลุงเนี่ย
เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube และไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านนะคะ รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ ถ้าเป็นมีดช่างสันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ